เรียนเชิญ ผู้ใหญ่กนิกาเกียรติงาม จุดธูปคารวะศพ อยู่นี่บ่น้องวะ
อยู่ขั้วหมดเนาะแม่ผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยวมันก็มาดอกได้ยินอยู่ ได้ละผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ยิน พูดตัวแทน
อยู่ขั้วว่าซั่น
ตัวแทน ผู้ซอยบ่อยู่หั่นบ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
ไว้ทุกอย่าง ไปก็ไปจุดเทียนผมก็ไม่จุดอยู่นี่
ปักเลยปักเลย ปักเลยเพี้ยนน้อยๆก็ได้ปักเลย
บูชาโลดเอาธูปบูชาโลด
เอา ปักจุดธูปจุดธูปจุดธูปดอกนึง
อธิษฐานแล้วก็ปักโลดเด้อ นั่นละ
เดี๋ยว
ก่อนที่จะฟัง พระสงฆ์ สวด
นั่งโลดนั่งโลดโยมพ่อบ่เป็นหยัง
ปรงธรรมสังเวช พอสักดาที่ได้อาราธนา หลวงตาก็ขอปรารภสั้นๆ พ่อใหญ่บุญสู้ อุตสาหกิจ ตุยสองตุยบ่ เป็นครูบารมี อยู่มาจนหอด83 ปี <coughs> ก็ถือว่าอายุมั่นควรยืน เป็นห่มโพห่มใจให้ลูกให้หลาน แต่ข้าวพ่อใหญ่เพิ่น <coughs> มีเหือมีแห้งก็รวมกันกับพี่กับน้องเบิดสุฝ่าย อุปถัมภ์บำรุงบวรพุทธศาสนา ทางวัดบ่อชะเนง และก็อุปถัมภ์บำรุงวัดว่าพระศาสนาทั้งวัดบ้านเก่าบ่อเป็นต้น ร่วมกับพี่กับน้อง แต่ว่าวาระชีวิตทุกชีวิต <coughs> ย่อมเป็นไปตามกฎเป็นตามสภาวะ เรียกว่ากฎของธรรมชาติ บ่ว่าผู้ใดก็คือกันเพราะฉะนั้น คุณแม่ตุ๋ยพร้อมลูกๆญาติพี่น้องเบิดสุฝ่าย ก็ได้ สวดพระอภิธรรมเมื่อคืนนี้ก็คืนหนึ่งคืนสองคืนมื้อนี้ คืนสุดท้ายเด้อ เวลาประมาณจัก เท่าใดผู้จำ มืออื่นไหม แต่เก่าเท่าใด
เราร่วมกันแล้วพร้อมบ่ายโมง
ร่วมกันบ่ายโมงเด้อ มื้ออื่นร่วมกันบ่ายโมงแล้วก็ประกอบพิธีอยู่ในบ้านทั้งเบิด เหตุคือโบราณ หลวงตาก็ได้ยินแต่โบราณบอกว่าเฮือนเพิ่นสร้างเฮือนเพิ่นแปลงมา อยากให้ทำบุญอยู่เฮือนอยู่ซ่านเพิ่นว่าแต่ก่อนมันบ่มีเนาะ เพิ่นเว้ามันก็เลยถูก อันนี้เอาตามเหตุอันสมควร มื้ออื่น <coughs> บ่ายโมงตรงแล้วก็เฮาประกอบพิธี คือเฮาเคยเฮ็ดมาแล้วจังไหนที่แล้วเรียบร้อยเบิดสุอย่าง ก็ได้เคลื่อนศพไปวัดบ้านเก่าบ่อของเฮาคือเก่า เพื่อให้มันเกิดความสะดวกพอในช่วงนี้ทั้ง <coughs> วัดบ่อชะเนง <coughs> โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปรีชาญาณมุนีของเฮาเป็นประมุขประธาน ก็มีการสอบธรรมสนามหลวง เพราะฉะนั้นจังย้ำอีกจังน้อยพอผู้ซอยมันก็ประกาศแล้ว ว่ามื้ออื่นบ่ได้ออกบิณฑบาตทั้งสาม บ่จะเน่งพ้นแพงแสนสุข เริ่มแต่มื้ออื่นไปวันที่10วันที่11วันที่12วันที่13จังแล้ว บ่ได้ออกบิณฑบาตเด้อ ตอนเช้ากะญาติพี่น้องแบ่งกัน ว่าลากันตามปกติ หมู่บ่จะเน่งหมู่4หมู่6พ้นแพงหมู่9หมู่4หมู่6หมู่4ก่อนหมู่บ่
หมู่หกก่อนครับ
หมู่6ก่อนเนาะ หมู่6ก่อนมื้ออื่น ส่วนวันต่อไปก็ หมู่เก้าเนาะ วันที่11หมู่เก้าเนาะ12หมู่10หมู่10วันที่13ก็เป็นหมู่4อันนี้เราเคยถือปฏิบัติมาอันนี้เป็นงาน กิจการงานพระศาสนา อะไรว่าสอบนักธรรมนักธรรมชั้นโทนักธรรมชั้นเอก เพราะนั้นแจ้งพี่น้องได้ทราบเฮาเคยเหตุมากูปี คันในช่วงวาระของแสนสุข เฮาก็เป็นเจ้าภาพภัตตาหารเศร้า เบาๆส่วนตอนเพลก็ร่วมกันคือเก่า เด้อตอนเช้าพวกเฮาเป็นเจ้าภาพ เด้อจะมาวงเดือนเด้อ ครับเพื่อให้มันเป็นบุญร่วมกัน นี่เพราะฉะนั้นจึงแจ้งข่าวย้ำอีกเทื่อนึง ทั้งแม่ชีครูบาอาจารย์ทั้งบ่บัดเก่าก็ไปฉันพุ่นคู่มือคู่มือทั้งเสาร์ทั้งเพล แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะสวดพระอภิธรรม เพราะฉะนั้นเวลาสวดพวกเฮาทั้งหลายก็ตั้งใจฟัง ฟังบ่เข้าใจก็ฟัง เพราะว่ามันเป็นภาษาธรรมะ อันนี้ภาษาพระพุทธเจ้า อย่างกุศลธรรมาเนี่ย ธรรมอันเป็นกุศล อกุศลธรรมาธรรมอันเป็นอกุศลคือบาป อัพยากตาธรรมาธรรมอันเป็นไม่ใช่บุญไม่ใช่บาป ที่บอกว่าบุญก็บ่แม่นบาปก็บ่แม่นคือร่างกายนี่ ร่างกายก็บ่เป็นบุญบ่เป็นบาปจิตใจก็บ่เป็นบุญบ่เป็นบาป แต่ว่าคันผู้ใดเฮ็ดบาปเพิ่นจะเอิ้นว่าเป็นบาปผู้ใดเฮ็ดบุญก็เรียกว่าเป็นบุญ ช่วงใดเฮ็ดบุญก็เรียกว่าเป็นบุญเฮ็ดช่วงใดเฮ็ดบาปก็เรียกว่าเฮ็ดบาป กายทำบาป กายทำบุญ เพราะฉะนั้นบุญบาปมันบ่แม่นกายบ่แม่นใจ นี่เพิ่นก็สวดไป สวดไปให้พวกเฮาทั้งหลายได้ฟัง เพราะฉะนั้นก็ตั้งจิตตั้งใจฟัง เพราะว่าธรรมดานี่งานเบิดสู่งาน บ่ว่างานอวมงคลคืองานศพ งานเกี่ยวกับวัตถุหรืองานมงคล ขึ้นบ้านใหม่เป็นต้น อันนี้เพิ่นต้องเฮ็ดให้ครบวงจร วงจรของบุญคู่กันกับวงจรของชีวิต เพราะทุกชีวิตปรารถนาเกิดมาสู่โลกมนุษย์นี้ ปรารถนาโภคสมบัติ อันนี้คือคนปรารถนาเกิดมานี่ อันประการแรกก็คือมีอยู่มีกินมีอยู่มีใส่ อันนี้ปรารถนาจังสั่นเพราะฉะนั้นพระจะมีการให้ทาน ประการที่สองปรารถนาร่างกายสดสวยงดงาม เพิ่นก็ให้รักษาศีลเมื่อกี้ญาติโยมเขาประกันสมทานศีล และสุดท้ายปรารถนามีสติปัญญา เพราะฉะนั้นเพิ่นจะมีการ ให้ภาวนา แต่ว่าในงานศพของเฮานี่หันการภาวนาจะมาเดินจงกรม หรือนั่งสมาธิกับบ่เหมาะ เพราะว่ามันมีการมีงานหลายสิ่งหลายประการ โบราณบัณฑิตจึงกำหนด ข้อปฏิบัติเอาไว้ก็คืออาราธนาพระเจ้าพระสงฆ์องค์เณร มาสวดมาติกาบ้างสวดพระอภิธรรมบ้าง ถ้างานมงคลก็เจริญพุทธมนต์บ้าง เพราะฉะนั้นคนบ่เข้าใจก็เลยบ่เข้าใจบ่ได้ประโยชน์หลาย ได้ประโยชน์น้อยๆพ่อแอแยะ หลวงตาไปบางบอนนี่บางเพิ่นจมให้พระสวด จักสวดนี่สวดโดนกระโดดเพิ่น ว่าเจ้าเมื่อโลกย่ามใดก็เพิ่นสวดขึ้นอีก จะแม่นสวดโดน ฟังไปจมไปฟังไปจมไปมันได้บุญพ่อแอะแหะ จังที่นะ ใบผู้เข้าใจบัดนี้ยกจิตก็สู่อารมณ์พระกรรมฐานคือหูของเรา เสียงก็เป็นอารมณ์กรรมฐานหูของเราก็เป็นอารมณ์พระกรรมฐาน ได้ยินคือนามก็เป็นอารมณ์ของพระกรรมฐาน เสียงเป็นรูปธรรมหูเป็นรูปธรรม ได้ยินเป็นนามธรรม ยกมาไว้ที่หูบริกรรมภาวนาได้ยินหนอได้ยินหนอ ได้ยินหนอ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 ที่หูของใครของมัน ลดได้บุญ เต็มเต็ม เห็นบ่ ได้ทั้งทานได้ทั้งศีลได้ทั้งเจริญภาวนา จึงครบวงจรของบุญเพราะฉะนั้นมื้อนี้ สวดมาติกาผ่านไปแล้วจากนี้ไปก็สวด พระอภิธรรมเพราะฉะนั้นกะเฮาประกอบเคยประพฤติปฏิบัติมาจังใด เฮาก็เฮ็ดจังซั่นเพราะมันเป็นบุญเป็นกุศลอีหลี อันนี้หลวงตาย้ำอีกเด้อเพราะฉะนั้นกะ เจริญพรพระอุยจำ ดำเนินการต่อไป